โดยวันนี้คุณไพวันฤทธิ์มหาครับ ผู้จัดการนำทีมเข้าร่วมทำการแข่งขัน เรือดีของวัดสว่างโยมาลัยบ้านท่าเปลือง ตำบลกุมภาวาปีอำเภอกุมภาวาปีจังหวัดก็อุดรธานีครับพี่น้อง
ประวัติซอฟๆคุณท็อปลูกพ่อครับ
พอรู้นิดๆหน่อย
ไม่เยอะไม่เยอะ
ออก
ๆมาแล้ว
ประวัติซอฟๆคุณท็อปลูกพ่อไม่เยอะไม่ยืนเยอะไม่มากมายไม่เรื่องใหญ่เรื่องโตแต่ว่าพอรู้กันว่ามาจากไหนร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเจ้ายามณีนาวาร่องน้ำแดงพายกับสิงห์อีสานตัวนี้ตัวจริงชัดเจนตัวตึงจากหนองคายสิงห์อีสานนายกอาบัญญัติบูชากุลพายบทพายเบียดกันมาถ้ามองอย่างนี้ร้อยเมตรแรกสิงห์อีสานตามหนีมาเลยเว้ย
ดูสิว่าหนีได้หนีไปหนีได้หนีไปเอาแล้วครับเจ้ายามานีเจ้ายามานีนาวาอยู่ร่องน้ำแดงอยู่ร่องน้ำแดงพายกับพายกับร่องน้ำเงินสิงห์อีสานสิงห์อีสานนายกอาจากจังหวัดหนองคายจากจังหวัดหนองคายไล่บี้ไล่บี้ทาระยะแบบนี้ดูสิว่าสิงห์อีสานนำมาบอลเบลอเธอแล้วนะจะบอกให้
เที่ยวนี้สบายสบายครับสำหรับสิงห์อีสานยอดเรือจากรุ่มน้ำโขงยอดเรือจากเมืองดินแดนแขวนพญานาคเอาละครับดูสิว่าวันนี้สิงห์อีสานจะสดใสซาบซ่าเหมือนหน้าตาของท่านนายกอดีตนายกอาหรือไม่อดีตนายกอาบอกหน้าใสกิ้งบอกพร้อมด้วยหลวงพี่หรือว่าหลวงพ่อสิงโตครับวันนี้มาให้กำลังใจเรือดีนาวาสิงห์อีสานจากจุมพลหนองคายในเมื่อเจอลำนี้ก็เป็นลูกข้าวเหนียวเช่นเดียวกันนาวาเจ้ายามณีนาวาเจ้ายามณีนาวาเจ้ายามณีนาวาจากกุมภาวาปีอุดรธานีไล่บี้ มาแล้ว
ร้อยเมตรสุดท้ายแงะซ้ายแงะขวาเฮ้ยไอ้แบบนั้นมึงใจเย็นๆเราดูแล้วชื่อนี้ให้ความมั่นใจได้ถ้าแถวย่านด้านอีสานมึงน่าจะรู้ว่าไผเป็นไผ ฉะนั้นแล้วมึงมาเยือนสนามแห่งนี้สู้บ่ไหวอย่าสู้ อย่าสู้ปล่อยให้สิงห์อีสาน นายกอาหัวเราะฮ่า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 ไหลเข้าเส้นชัย พร้อมปรบมือแปะแปะแปะ
กรรม